อีกอันนึงครับเรื่องราวที่น่าเป็นห่วงนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ก็คือผลพวงจากนะฮะการประชุมเอเปกนี่แหละก็แน่นอนแหละการประชุมก็ต้องมีคนมากหน้าหลายตามาเจอกันเนาะ
อืม ครับ
ในขณะที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับคุณผู้ชมก็ยังคงมีการที่ว่าแพร่ของเชื้อโรคอยู่อ่ะ
เขาเรียกว่าระบาดเนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็มีการเพิ่มของการติดโรคเนี่ยแพร่ระบาดกันง่ายขึ้นแล้วก็เป็นกันเยอะขึ้นดีกว่าพูดง่ายๆครับ
ใช่ อืม อ่า ใช่ ครับก็อย่างลุงตู่ของเราท่านนายกรัฐมนตรีนะก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงมาหลายรอบแล้ว
ท่านเฉียดไปเฉียดมาตลอดครับ
เออนะรอบแรกก็ประชุมที่นะที่ไปเอ่อกับ
ประชุมอาเซียนที่กัมพูชานะครับ
เออใช่กับท่านฮุนเซนใช่ไหมท่านฮุนเซนติดท่านนายกกลับมาตรวจไม่ติด
ท่านฮุนเซน อ่า ยังไม่เจอนะฮะ
เออนะและล่าสุดนะคุณผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีนะแล้วก็ผู้นำโลกครับผมที่เดินทางมาประชุมเอเปกในประเทศไทยนะครับรวมถึงคณะติดตามต่างๆเนี่ยต่างก็ตรวจผลโควิด
ครับ
สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดนะครับล่าสุดครับผมคุณผู้ชมพบว่ามีผู้นำเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับยืนยันแล้วนะครับว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียงรายเดียวในขณะนี้นะครับ
ครับ
นะฮะโดยสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ Bloomberg Asia ครับได้ทวีตข้อมูลนะฮะระบุว่ารายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงประเทศจีนนะครับว่านายจอห์นลีครับหัวหน้าคณะผู้บริหารฮ่องกงตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สนามบินนะครับหลังจากเดินทางกลับจากการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มความร่วมมือเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกนะครับที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยซึ่งเขาได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและผู้นำระดับโลกคนอื่นๆจำนวนมากนะครับซึ่งการมาเยือนประเทศไทยของนายจอห์นลีนะครับถือเป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของเขาเพื่อส่งเสริมฐานะของเมืองในฐานะศูนย์กลางการเงินระดับโลกและดึงดูดการลงทุนนะครับหลังจากหลายปีที่ผ่านมาครับต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนส่งผลกระทบนะครับต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจครับทั้งนี้ฮะตลอดระยะเวลา สี่ วันนะครับของการเข้าร่วมประชุมเอเปกครับคุณจอห์นลีนะครับได้เข้ารับการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ทุกวันครับและผลยืนยันออกมาเป็นลบปัจจุบันครับคุณจอห์นลีกักตัวอยู่ที่บ้านพักตามมาตรฐานสาธารณสุขของฮ่องกงนะครับและจะปฏิบัติภารกิจที่สามารถดำเนินการผ่านระบบวิดีโอคอลรวมถึงคณะผู้ติดตามทั้งหมดก็ด้วยนะฮะส่วนพลเอกประยุทธ์ครับท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการประชุมผู้นำเอเปกนะครับพลเอกประยุทธ์ใช้เวลาช่วงเช้าพักผ่อนฟื้นร่างกายที่บ้านพักภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์นะครับก่อนจะเดินทางเข้าไปปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับโดยวันเดียวกันนี้นะครับนายกไม่มีภารกิจหรือกำหนดการประชุมอย่างเป็นทางการหลังจากยกเลิกวาระงานเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติแล้วนะครับผู้สื่อข่าวครับคุณผู้ชมรายงานด้วยว่าท่านนายกรัฐมนตรี ทำการตรวจหาโควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานของสาธารณสุข ซึ่งมีผลเป็นลบนะฮะ และคงดำเนินภารกิจตามเดิม
ครับ ก็คือท่านตรวจจะไม่เจอนะครับ
อ่า
และคงไม่มีอาการด้วยนะครับก็จะถือว่าท่านยังไม่ติดแล้วกัน
อ่านะฮะ ครับ
นะคงมีแค่คำเสี่ยงเฉียดไปเฉียดมาเฉยๆ
เออนะฮะท่านมีของดีอะไรไม่รู้นะฮะเฉียดไปอ่ะเฉียดไปก็เฉียดมา
ครับ <laughs> เชื้อโรคกระเด็นกระเด็นออกไป ครับ
นะฮะ
อ่าแต่
แต่อย่าเฉียดบ่อยๆบางทีเฉียดบ่อยไม่ค่อยพลาดอ่ะ
เออ มันมันก็แจ็คพอตพอดีนะ
เออจะแจ็คพอตนะฮะ
อ่า